ช่วงที่สองของรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายในช่วงนี้หน่อยฮะ มีปัจจัยต่างๆมากมายนะครับ ตั้งแต่เรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เปิดปีมาสหรัฐโจมตีเวเนซุเอลา ต่อด้วยบอกว่าอยากจะได้เกาะ Greenland แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกว่าจะเข้าไปช่วยเหลือแทรกแซงเหตุการณ์การประท้วงที่เกิดขึ้นในอิหร่านนะครับ ในฝั่งหนึ่งในประเทศเองเนี่ยคุณทรัมป์ก็ออกมาเปิดฉากโจมตีนะครับการทำงานของประธานธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็มีการตั้งคณะทำงาน แล้วก็กระทรวงยุติธรรมก็สอบสวนประธาน Fed ด้วยนะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงส่งผลต่อพอร์ตการลงทุนของเราอย่างไร มาพูดคุยกันกับคุณนนท์นลิน ทังสุนทรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนจากบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กลับมาประเมินหน่อยนะครับ ปัจจัยเปิดปีใหม่มาเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห แค่สองสัปดาห์เองมีเรื่องให้วิตกกังวล มีเรื่องให้ต้องมารับมือกันเยอะไปหมดเลยฮะคุณต้นมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมาครับ มีเรื่องไหนที่เป็นไฮไลท์สำคัญ แล้วก็จะส่งผลต่อการจัดพอร์ตการวางแผนการลงทุนในตอนนี้บ้างครับ
อ่ะอันนี้ก็ขอบคุณมากเลยจริงๆต้องบอกว่าคำถามเนี่ยค่อนข้างโฟกัสถูกจุดได้ดีนะคะ ต้องต้องบอกว่าจริงๆไอเหตุการณ์ที่มันเป็นเรียกว่าการเมืองระหว่างประเทศอะค่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ามีนัยสำคัญในระยะกลางยาวเนาะกับเหตุการณ์ที่อาจจะออกแนวเป็น noise มากกว่า ต้องบอกว่าจริงๆในโลกหลายปีที่ผ่านมาค่ะจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นที่มันมีนัยสำคัญต่อ landscape การเมืองโลกเนี่ยจริงๆจุดแรกเลยอาจจะคือตั้งแต่ Brexit สองพันสิบหก เลยแล้วก็ถ้าจุดที่สองเนี่ยที่ใหญ่มากๆเนี่ยก็คือช่วงอ่าเรื่อง Trade War ต่างๆ Trade War หนึ่งเนาะสมัยทรัมป์หนึ่ง สองพันสิบแปด
ครับ
แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือแบบรัสเซียยูเครนอย่างเงี้ยคือมันมีนัยสำคัญเลยต่อ landscape ต่อเทรนด์ที่ว่าทุกคนต้องพึ่งตัวเองมากขึ้นทุกคนไม่ได้เน้น efficiency แล้วย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ถูกกว่าเพียงอย่างเดียวละแต่ว่าต้องเน้นพึ่งพาตัวเองเพราะว่าว่าว่าง่ายๆก็คือไว้ใจใครไม่ได้แล้วทีเนี้ยถ้าเรื่องล่าสุดของปีเนี้ยที่เป็นไฮไลท์จริงๆอ่ะมันคือการระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาเพราะอะไรเพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าโดยปกติอะค่ะการที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยในเชิงนานาประเทศเนี่ยมันจะต้องมี เหตุการณ์ที่แบบเหมือนมีความชอบธรรมมากพอเนอะอย่างสมมติว่าในอดีตเนี่ยเวลาที่มันมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบเนี้ยระหว่างสหรัฐกับประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยมันจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างเช่นสมมติว่าสมัยนายวันวันแบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นก็คือมีการที่สหรัฐเข้าไปในภูมิภาคตะวันออกกลางเนาะแต่อย่างเหตุการณ์เนี้ยก็ต้องเรียนตามตรงว่า โอเคเราทราบกันดีเรื่องกรณีเวเนซุเอลาที่อาจจะมีการบริหารที่อาจจะเหมือนกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทรัพยากรอาจจะไปกระจุกตัวอยู่ในคนอ่าไม่กี่กลุ่มแล้วก็ทำให้ความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงเศรษฐกิจค่อนข้างแย่ทั้งที่ประเทศมีทรัพยากรแล้วก็ competitiveness ด้านการผลิตพลังงานเนี่ยเรียกว่าเสียไปนานละตลอดหลายสิบปีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คนเริ่มกลับมามองว่า
ครับ
macro landscape ใหญ่ในภาพห้าปีสิบปีเนี่ยมันกลับไปคล้ายๆยุคเรียกว่า imperialist หรือว่ายุคที่เหมือนกับคนคล้ายๆเหมือนกับประเทศมหาอำนาจเนี่ยมีความชอบธรรมในการที่ จะทำอะไรบางอย่างมากขึ้นอ่ะซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันก็เลยเพิ่มความน่าจะเป็นที่คนคาดการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ Greenland นะเพราะปัจจุบัน Greenland เป็นของเดนมาร์กแล้วก็จริงๆ Greenland เนี่ยที่คนไปมองที่ Greenland เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆ Greenland เนี่ยเรียกว่าเป็น untapped land แล้วกันมี portion ของแร่หายากอยู่ประมาณแบบ
ครับ
ยี่สิบห้าจากสามสิบสี่ชนิดของแร่หายากก็คือประมาณสามในสี่ของโลกเลยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรียกว่า secure แร่หายากที่ Greenland เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสำคัญมากกับพวก Tech Semiconductor Supply Chain ต่างๆเพราะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่ตลาดคาดหวังเพราะนั้นข้อสรุปก็คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เราต้องแยกระหว่างเหตุการณ์ที่เป็น conflict ที่เป็นเรียกว่า secular trend กับเหตุการณ์ที่เป็น conflict ที่เป็น noise point คือเหตุการณ์ที่เป็น conflict ที่เป็น secular trend จากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ภาพใหญ่ของโลกเนี่ยมันมัน higher for longer อยู่ละมันคงค่อนข้างยากที่เงินเฟ้อจะกลับไปค่อนข้าง flat หรือต่ำแบบสมัยตอนปี สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบอะค่ะ มันก็เป็น new normal เนาะที่ก่อนนั้นตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อเรียกว่าอยู่ flat ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
กว่าๆอะแต่ตอนเนี้ยมันแปลว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเงินเฟ้อมันอาจจะ secure ที่ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเนี่ยมันทำให้ราคา commodity เนี่ยมันเหมือนไปแล้วไปต่อเนาะอย่างสมมติว่าราคาทองคำเนี่ยถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ยปีที่แล้วขึ้นมาระดับ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอาจจะโดนมีแรงเทขายใส่หน่อยช่วงปลายปีเนาะถ้ามองเป็นราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยจาก สี่พันหกร้อย อาจจะลงไปปิดประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ปลายปีที่แล้วแล้วพอเปิดต้นปีมามีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ทองคำเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นเลยหลายๆ house เนี่ยเรียกว่า revise up target ทองคำเนาะอย่างของกรณี ยู โอ บี อ่า Global Economic and Market Research เนี่ยก็เรียกว่ามีการ revise up target ราคาทองคำไปจนถึงสิ้นปีเหมือนกันนะ คิว สี่ สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ราคาทองคำจะไปถึงระดับ ห้าพัน นะเพราะนั้นอันนี้ก็คือ
ครับ
macro ใหญ่ที่เปลี่ยนไปทีเนี้ยถ้านำมาสู่ implication ต่อการลงทุนนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ย noise หรือความผันผวนเนี่ยก็อาจจะ create opportunity ในการเข้าลงทุนในหลายๆสินทรัพย์เนาะเพียงแต่ว่าถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยในแง่เหตุการณ์อื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อภาพใหญ่มันส่งผลต่อความต้องการทองคำมันส่งผลต่อการที่ทุกคนต้องพยายามแบบ
อืม
self sufficient พึ่งกันเองในประเทศตัวเองใน region ตัวเองพยายามไม่ข้าม supply chain กันอันนี้คือภาพใหญ่แต่ภาพย่อยเนี่ยแสดงว่าทุกคนยังหวังว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมันน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างแข็งแกร่งมันก็เลยสะท้อนว่าตลาดเนี่ย
ครับ
all time high เอาเรื่อยๆเลยอาจจะมีแบบย่อบ้างนิดหน่อยแบบเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ overall เนี่ยมันคือเทรนด์ที่ทุกอย่างอ่ะขึ้น rest of the world เนี่ยอาจจะขึ้นเยอะกว่าอเมริกาอีกเพราะว่า valuation หรือความถูกความแพงหุ้นถูกกว่าค่ะเพราะนั้นรวมๆเนี่ยมันก็เรียกว่าเราต้อง ไม่ over hype หรือไม่เปิดรับความเสี่ยงแบบเกินไปเทียบกับความเสี่ยงที่เรารับได้เนาะเราก็ต้องพยายามแบบวางพอร์ต structure port ดีๆให้มันกลมกล่อมไม่ได้เหมือนกับว่าพอเห็นตลาดขึ้นเนี่ยก็ไป over allocate ในบางสินทรัพย์ในบาง thematic fund มากเกินไปเพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นประสบการณ์ละช่วงสองพันยี่สิบ
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยใครก็ตามที่ over allocate ในสินทรัพย์ที่เป็น thematic เกินไปเนี่ย drawdown ขาลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยงามเลยแล้วเวลากลับมาเนี่ยมันกลับมาได้ยากกว่าการจัดพอร์ตให้กลมกล่อมค่ะ
ครับ ปัจจัยแวดล้อมที่เราคุยกันนะครับ มีปัจจัยเชิงโครงสร้าง ปัจจัยที่เป็น noise เข้ามา สินทรัพย์ไหนครับเป็นสินทรัพย์ที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่อยากจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยพิจารณานะครับ อาจจะมีอยู่ในพอร์ตหรือว่าพิจารณาถ้ามีแล้วถือต่อสามารถลงทุนเพิ่มสัดส่วนเพิ่มน้ำหนักได้ สินทรัพย์ไหนเป็น top pick ในตอนนี้บ้างครับ
จริงๆก็ต้องต้องเรียนนะคะ ถ้าว่าเอาเอาในแง่ macro trend ก่อน สมมติสมัยก่อนเนี่ย ปกติพอร์ตคลาสสิกที่สุดเวลาทุกคนพูดเนาะก็จะพูด หกสิบ สี่สิบ
ครับ
หกสิบ คือหุ้น หกสิบ อ่าบอลสี่สิบ อันนี้คือพูดแบบ broad base นะคะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้มันอาจจะต้องปรับมัน หกสิบ สี่สิบ ไม่ได้แล้ว ถ้าสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนไม่ใช่รายใหญ่ค่ะรายย่อยเนี่ยก็ต้องเพิ่มทองอ่ะก็ต้องต้องเรียนว่าควรมี
ครับ
allocation ของทองเนี่ยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยอย่างน้อยสัก ห้าเปอร์เซ็นต์พอร์ตถึง สิบเปอร์เซ็นต์พอร์ต อันนี้ควรจะมีแล้วถ้าเรากังวลว่ามันเป็นราคาที่สูงไปไหมตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าอาจจะใช้วิธี ดี ซี เอ ก็ได้เนาะบริบทนักลงทุนทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากกองลดหย่อนภาษีก็ได้เราก็มีไว้ว่าโอเคปีนี้ทั้งปีเราจะซื้อลดหย่อนภาษีเท่าไหร่ใน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ allocate ไปเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นกองทุนทอง แล้วใน สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนทองอ่ะเราไม่ต้องซื้อครั้งเดียวก็ได้เราจะซื้อรายเดือนเลยตั้ง ดี ซี เอ ไว้กับแพลตฟอร์มซื้อขายหรือว่าอ่ารายไตรมาสอ่ะวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเรานอกนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะคือเทรนด์ใหญ่เนี่ยมันคือเทรนด์ที่แนวโน้มการเติบโตของกำไรต่อหุ้นของหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันดูดีใช่ไหมคะเราก็ต้องมี allocation ในกองทุนหุ้นนะเพราะว่าจริงๆโดย stat เนี่ยมันสะท้อนมาเสมอว่าถ้าเรากลัวความเสี่ยงเกินไปแล้วไม่ได้ participate ในหุ้นเนี่ยมันจะทำให้แบบเรา miss out ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องเงินเฟ้อเข้ามาด้วยเนาะเพราะนั้นจริงๆแค่การถือเงินสดเนี่ยอำนาจซื้อเรามันลดลงทุกปีทุกปีอยู่แล้วเพราะนั้นจริงๆเนี่ยยังไงก็ยังควรลงทุนในหุ้นแต่ว่าเราต้อง
ครับ อืม
diversify เนาะสำหรับนักลงทุนไทยหลายคนเนี่ยก็ต้องเรียนนำตรงว่าอาจจะแบบไป weight หุ้นไทยเยอะไงแล้วพอไป weight หุ้นไทยเยอะมันทำให้เราเสียโอกาสค่อนข้างเยอะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพราะนั้นเนี่ยยังไงเราต้องพยายามกระจายการลงทุนไปในกองทุนหุ้นทั่วโลกกองทุนหุ้นสหรัฐบ้างเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องหลีกเลี่ยงอ่ะถ้าสมมติคนที่ไม่ได้รับความเสี่ยงได้สูงมากเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงการให้น้ำหนักพวก thematic fund หรือความเสี่ยงเฉพาะตัวมากเกินไปค่ะ
ครับ ถ้าเกิดจะต้องเลือกประเทศนะครับ เลือกภูมิภาค หรือว่าเลือกธีมการลงทุน เลือกกลุ่มอุตสาหกรรมในฝั่งหุ้นครับ ตอนนี้กลุ่มไหน ธีมไหนครับ เป็นธีมที่จะต้องมีอยู่ในปีนี้ครับ
ก็อย่างปีนี้นะคะวิวของ ยู บี เอ เอ็ม เรานะคะเรียกว่าให้น้ำหนักอ่ะ slightly overweight เนี่ยกับ global equity เนาะยู
ครับ
เอส equity แล้วก็เอเชียเหตุผลคือ ยู เอส เนี่ยจริงอยู่ว่ามันแพงแต่เหตุผลที่มันแพงแล้วแพงอีกเนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยคือแนวโน้มการเติบโตของกำไรสุทธิต่อหุ้นของหุ้นอเมริกาปีนี้ยังน่าจะออกมาที่ระดับ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเลยค่ะมีงบแบงก์ออกนะแบงก์คือเศรษฐกิจอยู่ละแบงก์ เจ พี Morgan งบออกมาดีกว่าคาดแล้วก็
ครับ
guidance อะไรต่างๆค่อนข้างดีเพราะนั้นจริงๆต้องบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกา strong ผลจาก stimulus ต่างๆ competitiveness ด้าน tech เทรนด์การขยายการลงทุนด้าน tech เนี่ยตรงนี้มันเสริมส่ง กำไรของหุ้นอเมริกา ถึงแม้ว่าหุ้นอเมริกาจะแพงเนี่ยแนวโน้มการเติบโตของกำไรต่อหุ้นเนี่ยยังเป็นตัวเรียกว่าผลักดันหุ้นอเมริกาเราก็อาจจะต้องเลือกกองที่กลมกล่อม balance หรือว่ากระจายความเสี่ยงออกจากไม่ได้มีแต่ Mag เซเว่น นะคะเพราะว่าปีนี้มันเป็นไปได้ที่พระเอกมันจะเริ่มขยับจาก
ครับ
Mag เซเว่น มาเป็นหุ้นตัวอื่นๆแล้ว เพราะว่าเรียกว่าเขาต่อยอดเทคโนโลยีบนฐานเทคโนโลยีเดิมเนาะ Mag เซเว่น อาจจะไม่ได้ขึ้นหวือหวาแล้วเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ต้นปีมา Mag เซเว่น เนี่ย underperform แต่เราไปดูหุ้นตัวอื่นที่เป็นแบบ all cap ยู เอส all cap แบบเนี้ยขึ้นได้ดีกว่าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ในแง่หุ้นโลกเนี่ยก็เลือกกองหุ้นโลกที่แบบค่อนข้าง balance เลือกหุ้นได้เก่งอ่ะกลมกล่อม ส่วนฝั่งเอเชียเองเนี่ยเรียกว่ามันเป็นเทรนด์ที่ดอลลาร์เนี่ยยังมีโอกาสกลับมาอ่อนค่าได้นะคะ คือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยดอลลาร์มันมีช่วงที่แบบแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยเนาะ เพราะมันมีความไม่แน่นอนทางการเมือง แต่พอมองไปกลางยาวเนี่ยมีโอกาสที่ดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงอีกนิดหน่อย ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างโดยสถิติเนี่ยมันส่งเสริมการลงทุนในเอเชียแล้วก็ อี เอ็ม เพราะนั้นจริงๆกองทุนหุ้นเอเชีย อี เอ็ม เนี่ยเรายังมองว่าปีนี้น่าจะโตได้ดี เพราะนั้นเนี่ยหุ้นอเมริกากับหุ้นเอเชียเนี่ยยังมีโอกาสเติบโตได้ระดับ double digit หรือสองหลักค่ะ
ครับอ่ะถ้าเกิดคำแนะนำแบบนี้นะครับมาถึงเรื่องของการจัดพอร์ตบ้างครับถ้าเราจะจัดพอร์ตนะครับให้มีความเหมาะสมรับความเสี่ยงได้อย่างที่วิเคราะห์กันไปนะครับสัดส่วนครับสินทรัพย์แต่ละประเภทตอนนี้โมเดลพอร์ตหรือว่าพอร์ตที่สามารถอ้างอิงได้ควรจะมีสินทรัพย์ไหนในสัดส่วนเท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะก็ถ้าเบื้องต้นนะคะสมมติว่าสำหรับนักลงทุนที่อ่าขนาดความเสี่ยงประมาณสักสี่นะคะจากจากห้าระดับเนี่ยก็คือปานกลางค่อนข้างสูงเนี่ยจริงๆอย่างน้อยเนี่ยเราก็อาจจะมี
ครับ
allocation ในส่วนของสินทรัพย์ประเภทหุ้นเนาะตีว่าสักแบบ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใน ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเรียกว่า weight เนี่ยมันจะค่อนไปทางพวกกองทุนหุ้นโลกมากกว่าที่เป็น core port อ่ะแล้วก็กองทุนที่เป็นตราสารหนี้ทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยกองทุนทองคำเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็ใน detail เพิ่มเติมใน part ของที่เป็นพวกหุ้นทั่วโลกอ่ะหลักๆเลยก็คือจะเป็นกองทุนหุ้นทั่วโลกอ่ะหุ้นอเมริกาแล้วก็หุ้นเอเชีย จริงๆไทยเนี่ยเรียกว่าเป็น subset ของเอเชียอีกทีนึงเพราะนั้นถ้าเรามองแบบ global investor จริงๆอ่ะ portion การลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยอาจจะน้อยมากๆระดับน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ว่าแน่นอนพอเราเป็นคนไทยบางทีเรา
ครับ
home bias เราก็จะมีสัดส่วนหุ้นไทยค่อนข้างเยอะซึ่งหุ้นไทยเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าตัวที่โอเคเนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบหุ้นแบงก์หุ้นปันผล แต่ว่าถ้ากลุ่มอื่นๆเนี่ยมันยังไม่มาเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหุ้นไทยตอนนี้ตัวที่ดูดีคือตัวที่เป็น value play ไปเลยอะค่ะแบบ พี อี ถูกๆ เจ็ดแปด เท่าปันผลสูงแล้วเป็นบริษัทที่เรียกว่าค่อนข้างให้ปันผลสม่ำเสมอไม่ติด value trap กลุ่มพวกนี้ยังพอไปได้แล้วก็ outperform index แต่กลุ่มอื่นๆที่เป็นหุ้นไทยเนี่ยยังอยู่ในโมเมนตัมขาลงอยู่เพราะว่า earning เนี่ยต้องพูดตรงๆว่าผ่าน earning หุ้นไทยเนี่ยมันโดน revise down ตลอดพอถึงช่วงครึ่งปีหลังของปีแล้ว จี ดี พี ไทยก็มีโอกาสที่จะออกมาต่ำกว่าคาดค่ะ
ครับถ้าไปดูกองทุนแนะนำจากบลจ. ยู โอ บี บ้างนะครับ การลงทุนตามคำแนะนำเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีกองทุนไหนไหมครับที่ตอบโจทย์เรื่องของการกระจายความเสี่ยงแล้วก็มุ่งหวังการเติบโตจากกระแสเศรษฐกิจโลกแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆนะครับที่มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นมาได้ในปีนี้ครับ
ได้ค่ะ ก็สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงสูงนะคะ ก็ถ้าเอากองแบบกองครบจบกองเดียวที่เป็นหุ้นโลกเลยเนาะก็จะชื่อกองทุน ยู จี Star นะคะ ก็จะเป็นกองทุนหุ้นทั่วโลก ซึ่งกองนี้ก็เรียกว่า Morning Star ห้า ดาวเลยมันคัดสรรมาแล้วเนะดู performance ย้อนหลัง สาม ปี ห้า ปีเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยค่อนข้างโดดเด่นเลยเทียบกับ peer ที่เป็นกองทุน Global Equity Active Fund ด้วยกัน อันนี้ ยู จี Star ครบจบหุ้นโลกอ่ะทีนี้ถ้าคนที่เริ่มรับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ High Conviction สอดคล้องไปกับธีมที่เราบอกไปว่าเรา slightly overweight หุ้นอเมริกาค่ะก็จะเป็นกองทุน ยู ยู เอส Tech ยู ยู เอส Tech เนี่ยเรียกว่าเป็นหุ้น ยู เอส All Cap ก็คือมีหุ้นทุกขนาดเนาะไม่ได้กระจุกตัวแต่ในหุ้นขนาดใหญ่มาก
ครับ
กองเนี้ยก็คิดว่ามีแนวโน้มการเติบโตของกำไรต่อหุ้นเนี่ยน่าจะโดดเด่นกว่ากองที่อาจจะไปหนักน้ำหนักหุ้นใหญ่เพราะตอนนี้เรียกว่าผลประโยชน์ของการลงทุนด้าน tech เนี่ยมันเริ่มส่งผ่านไปในหุ้นที่เป็น layer สองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะนั้นกองแบบเนี้ยที่เป็น all cap เนี่ยน่าจะดีกว่าแล้วก็ไม่ได้เสี่ยงจนเกินไปเหมือนบาง thematic fund นะคือบาง thematic fund เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงสูงจริงๆแต่เราก็จะเห็นแล้วว่าดอดาวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่มันไม่เป็นอย่างคาดเนี่ยมันจะค่อนข้างเจ็บหนักเพราะนั้นสำหรับนักลงทุนทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้อยู่ใน thematic fund อันนี้ต้องต้องย้ำอีกทีหนึ่งถัดมานะคะต่อจาก ยู ยู เอส Tech ที่บอกว่าเป็น ยู เอส All Cap เนี่ยก็จะเป็นกองเอเชียเนาะถ้าอยู่ของกองเอเชียเราเนี่ยถ้าเอาเป็น High Conviction เลยคือเจาะลึกไปในเอเชียเนี่ยเราก็ยังมองว่าเอเชียตัวที่น่าจะยังเติบโตได้ดีก็จะเป็นจีนรวมไต้หวัน
ครับ
เหตุผลคืออะไรคือเรามองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ย bottoming out ผ่านจุดแย่สุดไปแล้วแต่โอเคการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งยังมีความเหลื่อมล้ำเนาะภาคส่งออกโอเคการบริโภคค่อยๆมาภาคอสังหาเนี่ยอยู่ใน path ที่ทางการค่อยๆให้ demand supply มัน balance กันไม่เร็วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไต้หวันเนี่ยคือมัน in line ไปกับ semiconductor supply chain ของฝั่ง ยู เอส แล้วกองทุนเนี้ยก็มีอาจจะมี proportion ของหุ้นไต้หวันที่เป็นพวก Tech เอ ไอ related เนี่ยเยอะเพราะนั้นเราเชื่อว่ากองทุนเนี้ย ยู โอ บี เอส จี ซี เนี่ยเรียกว่าน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างโดดเด่นเทียบ peer โดยเฉพาะ peer ที่เป็นหุ้นจีนแบบอ่า A share หรือว่า H share แบบ traditional H share เพราะว่าพอเศรษฐกิจมันเหลื่อมล้ำเนี่ยมันสำคัญมากที่เราต้องไปกับเครื่องยนต์ที่มันยังวิ่งอยู่นึกออกไหมคะเหมือนเหมือนรถติดติดอยู่เนี่ยรถทุกคันมันจะวิ่งด้วยความเร็วไม่เท่ากันบางคันมันอาจจะไปได้มากกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นคันเล็กหน่อยแทรกๆบางช่องไปได้อะไรแบบนี้ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ครับ แล้วในฝั่งของตราสารหนี้ล่ะครับ ตราสารหนี้มีกองไหนเป็นกองแนะนำครับ
ตราสารหนี้แน่นอนนะคะก็จะเป็นกองที่เรียกว่าเป็นหัวหาดหลักของบลจ.
ครับ
เราเลยนะคะก็คือ ยู จี ไอ เอส เนาะ ยู จี ไอ เอส เนี่ยจริงๆมีข่าวที่น่าสนใจมากพูดง่ายๆก็คือทรัมป์เนี่ยพยายาม encourage เนาะให้อ่าตัวบริษัทที่ชื่อ Fannie Mae กับ Freddie Mac เนี่ยเรียกว่าซื้อพวกเอากำไรเนี่ยเอากำไรสะสมเนี่ยมาซื้อตราสารประเภทเนี้ยที่มันเป็นตราสาร mortgage backed security หรือตราสารหนี้ที่มีพวกแบบบ้านเนี่ยค้ำประกันอยู่ถามว่าทรัมป์ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้อ่าสินทรัพย์พวกนี้สมมติว่าสินทรัพย์พวกนี้ถูกซื้อขึ้นไปใช่ไหมคะดอกเบี้ยก็จะลงมันก็จะทำให้คนกู้บ้านเนี่ยกู้บ้านได้ง่ายขึ้นเพราะต้นบุต้นทุนทางการเงินลดลงคือมันเป็นการ win สองเด้งเลยคือในมุม คนกู้บ้านคนสหรัฐเนี่ยโอกาสเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะได้ในต้นทุนทางการเงินที่ถูกลงเหมือนดอกเบี้ยถูกลง แต่ในมุมของตราสารประเภทอ่า Agency เอ็ม บี เอส เนี่ยก็เรียกว่าราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะนั้นตรงนี้มันส่ง sentiment บวกกับกองทุนเนาะซึ่งเราก็จะเห็นว่า performance ของกอง ยู จี ไอ เอส เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีโดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมา แล้วก็มองไปในปีนี้ สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้ง ซึ่งก็คิดว่าน่าจะทำ performance ได้ค่อนข้างน่าสนใจต่อเนื่องไปในอีก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ปีค่ะ
ครับ แล้วก็ ทองคำครับ ทองคำเนี่ย นักลงทุนสามารถลงทุนผ่านกองทุนรวมได้ด้วยนะครับ
ใช่
ครับ อ่ะก็เป็น
ก็แนะนำกองทุนทองคำนะ
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ก็ก็แนะนำนะคะ จริงๆทองคำเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ในเซฟได้เนาะมันก็มันก็ดีแหละ คือมันมีความรู้สึกว่าโอเค ได้เก็บทองคำแท่งนะแต่มันก็มี risk หลายอย่างแบบขโมยขึ้นบ้านหรืออะไรบ้าง หรือเวลาเราไปขายเนี่ยมันก็มี spread มีอะไรของมันเนาะเพราะนั้นจริงๆกองทุนทองคำเนี่ยเราเลือกกองทุนทองคำที่ค่าใช้จ่ายต่ำๆเนี่ยค่ามันก็ใกล้เคียงกับการซื้อพวกทองคำแท่งเนาะแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้ลงไปเยอะมันก็เป็น financial asset แหละแต่สุดท้ายมันก็ rely relate กับทองคือเรียกว่า correlation ไปด้วยกันเยอะมากกว่าเราซื้อทองคำแท่งแหละแค่ความรู้สึกเราไม่ได้จับทองคำแท่งเนอะก็จะมีกองทุนชื่ออ่า ยู โอ บี นะคะ เอส จี ขีดกลาง H เนอะอันนี้ก็จะเป็นกองทุนทองคำเนอะซึ่งจริงมันมีพวก share class ที่เป็นกองทุนลดหย่อนภาษีด้วยชื่อ ยู โอ บี จี อาร์ เอ็ม เอฟ ขีดกลาง H อ่ะก็มันเป็นกองทุนที่ลงทุนในทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gold อันนี้แน่นอนแบบที่เราย้ำไปว่า ยู โอ บี Global Economic and Market Research เนี่ยมองว่า target ราคาทองคำเนี่ยณสิ้นปีเนี่ยอาจจะไปได้ถึง ห้าพัน เพราะนั้นเนี่ยมันก็ยังดูน่าสนใจอยู่แหละถึงราคาปัจจุบันเนี่ยจะค่อนข้างสูง แต่เวลาลดความเสี่ยงเนี่ยเราไม่อยากให้ซื้อครั้งเดียวเนาะสมมติว่าปีนี้เราบอกว่าเราจะซื้อ X บาทเนี่ยไม่ใช่ซื้อวันนี้เลยหลังฟังรายการเสร็จ
ครับ
X บาทเนาะเราก็อาจจะแบ่งสักอย่างน้อยสี่ครั้งเนี่ยก็ save เราได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าถ้าช่วงไหนความตึงเครียดทางการเมืองมันลดลงเนี่ยราคาทองอาจจะตกกลับไป สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ก่อนได้ แต่กลับกันอะถ้ามันตึงขึ้นไปเรื่อยๆเลยแป๊บเดียวมันอาจจะไป ห้าพัน เลยก็ได้ค่ะ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณนนท์นลินมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ